ถอย อย่างละรอบบนไปลูก อย่างละรอบบนไปเลย ยกเยี่ยมมาก ไปถอย9 1 2ยกเยี่ยมมาก ไป1แน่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  อวยมันอยู่ของมันอย่าไปโดนมันลูก ก้าวไปเลยเจ๊เยี่ยมมาก1 2ยกมาเช่หันหน้าไปก็ได้ลูกหันหน้าไปอย่างนี้ มาเช่หันหน้าไปอย่างนี้เหมือนโค้ชหันหน้าก้าวไปลูก1 2หมุนนั่นแหละลูกแล้วก็หมุนไปเท้า ปึ๊บปึ๊บยกเยี่ยมมาก ก้าวให้ไว1 2ยก ถอยไปปึ๊บปึ๊บยกเยี่ยมมาก สุดยอดก้าวปึ๊บหมุน นี่อ้วนพอมาถึงนี้ปุ๊บหมุนแล้วลูกหมุนไปเท้าปึ๊บแล้วก็เทมา หักไปเท้าหมุนไปเท้าให้ได้ลูก เอาใหม่ อย่าหลง step ลูกอย่าหลง step ยกเยี่ยมมาก1 2โดด เยี่ยม ไม่ใช่ลูกหันหน้าไปเลยเขาบอกหันหน้าไปไง หันหน้าไปก่อนปึ๊บปึ๊บหมุนเยี่ยมมากถูกต้อง สุดยอด เตี้ยโยนเตะให้เต็มเท้าได้กี่ลูกแล้ว โยนลูกโยน เตะ อะไรกระชากขาให้เร็วกระชากให้เต็มหลังเท้าลูก ว่านับ นั่นแหละถูกต้อง ถอย9 1 2เยี่ยมมาก very good เจ๊9เทคลูก มีแรงเท่าไหร่เทคไปสุด นั่นแหละ โยนแล้วก็กระชากลูกโดนกระชากขาให้เร็วอ้วนเยี่ยมมากขาหน้าไป ก้าวไปเลย1 2ถูกต้อง
เวลาซ้อมมากกับซ้อม เตะมันไม่เหมือนกันมั้ง หรือว่าโยนไม่สวยตั้งใจโยน
ลูกโยนก้าวพอบักเตะแล้วทิ้งตัวลงมาลูกนั่นแหละนั่นแหละโยนเหมือนจังหวะเมื่อกี้โยน นั่นแหละเยี่ยมมาก ถูกต้อง วันก้าวปุ๊บยกเยี่ยมมากเลย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวโค้ชจะโยนให้ จังหวะนี้ สวัสดีคนดู2 ล้านท่านในการชมมาเช่ ในการชมมาเช่เล่นวันนี้นะคะนี่2 ล้านคนดูใน YouTube นะคะ ติดตามเขาได้นะคะ มาเช่น้อย ก้าวขวาปึ๊บปึ๊บหมุนเยี่ยมมาก อีก3 เที่ยวปึ๊บยกถอยไปให้เร็ว พยายามให้ไว9 1 2ยกถูกต้อง มาเช่จำจังหวะไว้นี้นะอะไรแบบนี้ไว้นะเดี๋ยวโค้ชจะเอากลวยออกแล้วหนูต้องก้าวมาชงอย่างนี้นั่นแหละ1 รอบผ่านไป เดี๋ยวเจ๊เตะให้เต็มเท้า ให้เต็มลูกกระชากขาให้เร็วกระชากขาให้เร็ว
สวัสดีครับผมไม่ได้รับสายโชคดีครับ
2 รอบผ่าน
โอเคได้
ให้เร็วลูกให้เร็ว
ยินดีครับ
ให้เร็วถูกต้อง สุดยอดวันนี้น่ารักมากขยันมากเลยนะคะตั้งแต่ตั้งกล้องมานะคะไม่เคยอู้เลยนะคะ มีกล้องวงจรปิดไว้นะคะไปกินน้ำก่อน เจ๊เจ๊ครบ25แล้วไปกินน้ำลูก โอเคเปล่า เอามาลูกมานี่ นี่มาดูฝั่งนี้นะคะเจ๊เจ๊หัดเตะนะคะ กระโดด1 รอบแล้วก็ขึ้นมา เตะ เยี่ยมมากเจ๊เจ๊เข้าให้ถึงดีดขาให้แรงลูก จะดีดขา นั่นแหละย่อขยมนั่นแหละถูกต้องมา ยก กระโดด ก้าว นั่นแหละ จังหวะเตะลูกยืดขึ้นไปให้กินให้สุดขาขวาอย่างงอ ตามขึ้นไปโดด อันนี้ยังโดนหัวรองเท้าอยู่เอาใหม่ลูก โดนให้เต็มหลังเท้าสันเท้าอยู่ตรงไหนให้โดนสันเท้าอย่าไปโดน อีจุ้งลูกอันนี้โดนหัวรองเท้าเข้าไปอีก ถ้าหนูโยนห่างหนูต้องก้าวเข้าไปลูก ถ้าหนูไม่อยากโยนห่างหนูโยน ตัวไว้ เนี่ยไม่เอาไม่เอา หนูต้องก้าวไปข้างหน้าลูกถ้าลูกมันโดนหัวรองเท้าเขาบอกแล้ว แรงมีเท่าไหร่ขึ้นไปสุด เนี่ยมันห่างหนูอย่างเงี้ย หนูยืนเตะนี่ไม่ได้มันห่างหนูต้องก้าวเข้าไปเขาเตะไม่ลงไม่เปล่า เยี่ยมมากทีนี้มันจะลงไม่ลงอยู่ตรงไหนลูกหนูรีดขาถูกไหม เท่าไหร่ละ20อีก5ลูกไปแล้ว อีก5ลูกแล้วกินน้ำแล้วมาเตะใหม่ไปเลย ครับ โดด โดดกระชาก เยี่ยมมากนะเข้าให้ถึงลูกตาดูทรงตัวให้ดีลูก อยากเก่งต้องเตะให้เยอะลูก มาผู้เฒ่าผู้เฒ่ามา โดดเข้าให้ถึง เขาบอกให้หนูเตะไปฝั่งไหนบ้างลูก หนูพยายามไปให้ได้ลูกส่งออกด้านข้างให้ได้ลูก
จิบจิบจิบ
มาเร็วๆ
จิบอ่ะจิบจิบ
9 1 2 มา 9 9 1 2 1 2 ยก 9 1 2โอเคเยี่ยมมาก 1 2 ไปนู่นลูกส่งมาไหนลูก 9 ทำงานอยู่ เยี่ยมมาก วิ่งอยู่ตรงไหนก้าวไปให้ตรงลูก ไปลูกลง ไป เก้า ต้องเยี่ยมมากไปลูก ก้าวมา 1 2ถูกต้องไป หนีลงมา เดี๋ยวต่อไปก็ไปลงทีมของเขาได้แล้วนี่เป็นตัวยงได้แล้วมา ไปโชว์ขั้นเทพ เป็นไงใครอยากให้มาร่วมทีมด้วยให้ลุกไป เดี๋ยวจะเข้ามาพี่ เจ๊เท่าไหร่แล้ว25ใช่ไหม เหลืออีก25นะ
ไม่เอา
อ้วนมาเอามาดูจังหวะอ้วนแปรนะคะมานี่ มาดูอ้วนนะคะเมื่อกี้สเต็ปเท้าไปแล้ว มาดูของจริงได้เปล่า เจ๊เหลืออีก25ก็หมดแล้วลูก หมายถึงเปเปอร์นะหมดนะหมดแรง นั่นก็ได้ลูก โยนอันนึง โยนเสร็จแล้วหนูก็กระโดดกระโดดก่อนก็ได้ กระโดดเสร็จหนูโยน จังหวะหนูก็ได้ ได้หนูเตะได้ กระโดดปึ้งปึ้งเสร็จหนูก็หรือว่าหนูโยนก่อนแล้วโยนเสร็จหนูกระโดดปุ๊บหนูโยนเตะแล้วก็ไปเตะลูกนะเวลา โอ้โห มาเข้ามา
ไม่น่าลง
ค่อยๆทำไม่เป็นไร
ยี่โจ้
นั่นแหละใกล้เคียงลูกไปโดดโดด โดดลูกโดด
God Oh my god
โอเคโยนเตะลูก
โบน ลีลา
โยนอันนี้ก่อนลูก โยนเตะเองลูกลูกนึงแล้วค่อยไปเตะเดี๋ยวค่อยไปเตะนึงลูก เข้าไปถึงเห็นไหมหนูเข้าไปถึงลูกเข้าไปถึง เข้าถึง นั่นแหละหนูพยายามเอ็นหลังก่อนพอบอกเตะเสร็จแล้วหนูก็ค่อยทิ้งตัวลงมาได้ลูกหนูพยายามสูงขึ้นหรือก้าวขาพยายามสูงลงข้างล่างได้ค่ะพยายามพัฒนาขึ้นมาลูก
แล้วหนูก็ไปไหนต่อก็ไป
เตะลูกไหมลูกเตะลูกไหมลูกไหม หนูจะมาตรงนี้ก่อนก็ได้ลูกที่ว่าหนูความถนัดมันจะมันเยอะ หนูโยนเตะปุ๊บแล้วก็โยนแล้วก็วนมาได้ไหม ว่อนมา ว่อนมา นี่นะคะมาดูเจเจนี่นะคะ เปิดเตะ แล้วก็โยนด้วยนะคะ เนี่ยลูกเวลาที่หนูฝึกโยนอ่ะ โดดเลยโดดเลย โดดเลยนี่นะคะมาดูเจเจนี่นะคะ
ว่าจะกระโดดใส่ลูกทำไม
เปิดเตะ แล้วก็โยนด้วยนะคะ เนี่ยลูกเวลาที่หนูฝึกโยนอ่ะ โดดเลยโดดเลย โดดเลย
โห โค้ชแองเจิลกับเทาๆที่ใหญ่จะพามาใส่ยี่ห้ออะไรนะครับ ออกสีเทาๆหน่อย โล เพราะไอ้ตัวนี้ที่เอามารับที่เจ็บ รับโทษหน่อยเจ็บ ฮะ อาทีขึ้นเดียว ฮะ เอาแองเจิล แองเจิลยังไม่เอาแองเจิลนะ เออเอาแองเจิลยังดีกว่า ไม่ใช่ลง เออไม่ใช่มันจะตะวันด้วย ขากระด้าง เออ เออ นะ เออ เออหลักให้ดีลูกหลักขามันเป็นกางเกงโอ้ยเป็นอะไรกางเกงกันขนาดนี้นะ แต่พ่อคนเนี้ย เอื้อมมือเอื้อม เออเนี่ยสวย
ดูผู้ชม3 ล้านคนก่อน เตะได้เปล่า เยี่ยมโยนดีลูกนั่นแหละเริ่มมาถึงแล้วลูก ไม่เป็นไรมาถึงก็เก่งแล้ว ถ้าหนูเตะให้โดนลูกถ้าหนูเตะไม่โดนหนูจะเจ็บลูกหนูพยายามเตะให้โดนตะกร้อให้ได้ ตามองเท้าสัมผัสตะกร้อตามอง เห็นไหมหนูเข้าไม่ถึงลูกหนูก้าวไปให้ถึง หนูโดดมาตั้งหลายครั้งลูก มาชมไอ้อ้วนนะคะคนชม 30,000 คนนะคะมาชมไอ้อ้วนเปิดแล้วชงนะคะเท่าไหร่แล้วลูก เท่าไหร่แล้วมาเช่
3
สามลูกเหรอ
3ขาดอีก6-7 ล้าน
โอเค ไปแล้ว13เอ๊บไป ยืนให้ดี ยืนให้ดีขยับขาไว้13ยก14เอ๊บยกอย่าดีดอย่าดีดรอแล้วยกรอ ยก15เยี่ยมมาก เอ๊บรอ ยก16ถูกต้องอย่าเพิ่งเอ็น เอ๊บ16เอ๊บขยับยก17ดีดมาข้างหน้าได้ลูกยกมาข้างหน้าได้ เอ๊บ ยกข้างหน้า18ยกไปอะไรข้างหลังนู่นน่ะใครจะเตะให้เราพ่อคุณ เอ๊บพ่อคุณทุนหัว แน่ๆคนบอกอย่าตัดไซส์ลูก ยก19ขาซ้ายขยับด้วยลูกพี่ ขยับด้วยลูกพี่ยก20เอาหมดตะกร้าไหม ให้หมดตะกร้าเปล่า มีเหลืออีก5 ลูกเนี่ย โอ้โหไม่แถมเลย ไม่รู้เหมือนกัน มา เอ๊บ15เอ๊บ15เอ๊บอย่าตัดลูกอย่าตัด ยก15เอ๊บ นี่ไม่เอาเลยอีก5ลูกไม่ได้สักลูกเลย เอาเก็บตะกร้อมาแล้วไปกินน้ำไปแล้ว เก่งมากอ้วน20ลูกดีวันนี้เนี่ยโค้ชถึงบอกถ้าหนูสะบัดหนูจะเก็บตาตุ่มลูก